นะคะ นี่ค่ะคือผักอิไรมันจะมีเกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะดูใบนะจะให้เห็นใบชัดๆนะคะนี่ค่ะ นี่คือใบผักอิไรนะคะจะเป็นอย่างนี้ ผักอิไรผักขี้ขมนะคะเออนี่ค่ะคือชื่อของเขา เนาะ นี่จ้าแล้วมันจะเป็นกอลักษณะอย่างนี้นะคะแตกกอ กอนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องกันแซะเนี่ยค่ะ น้องกันก็จะเอามีดแซะ นี่ค่ะ ก็จะได้มายกกอแบบนี้นะคะ นี่ นี่แหละค่ะที่เราจะไปกินเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะคะเราจะเดินดูเดี๋ยวจะนี่ค่ะนี่คือผักสะเดาดินนะคะ ที่เราแยกกัน
เอาไหม
ดูนะคะลักษณะแตกต่างกันระหว่างสะเดาดินกับนี่คือสะเดาดินนะคะ
ผักน้องเรา
นี่ คือผักสะเดาดินใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะนี่คือผักอิไรนะคะหรือผักขี้ขมนะคะเออ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อ หาต่อนะคะ
นี่เจอแล้ว
นี่คือผักอิไรขี้ควายนะคะเอออันนี้กินไม่ได้นะคะเนี่ยผักอิไรขี้ควายจะมีลักษณะใหญ่อย่างนี้นะคะกอใหญ่ต้นใหญ่อย่างนี้นะคะ เออแล้วส่วนนี้ก็คือลูกทงเทงนะคะนี่ตอนเด็กๆกินบ่อยนะคะเพิ่มวิตามินซีนะมีรสหวานแล้วก็รสเปรี้ยวก็มีนะคะ อันนี้เป็นผัก สะเดาดินนะไม่ใช่ผักอิไรนะคะ
อ้าว
นี่ค่ะ
ไม่รู้ผิดนี่
กินได้เหมือนกันทำกับข้าวนำมาทำกับข้าวได้เหมือนกันนะคะแต่ทางบ้านเบียร์เขาจะ เอา ผักอีไลค่ะถ้าเป็นสะเดาดิน ก็คือเอาไว้ทีหลังนะคะ มันหายากนะคะเป็นทุ่งหลังบ้านนะ ทุ่งด้านหลังบ้าน พี่เบียร์มาถ่ายคลิปเนาะ มืดหน่อยขออภัยนะคะมันเย็นแล้วเนาะอืมนี่ค่ะ นี่ตอนนี้เขากำลังเตรียมปรับดึงปรับดินก็จะมีบ้านช่องขึ้นมา ส่วนเราก็มาหาผักกินกันดีกว่า นี่นี่กัน ต้นเล็กนี่คือต้นอ่อนๆนะคะ เอามีดจึ๊กไปอย่างนี้เลย อืมทำไมต้องแซะอ่ะเอามีดปาดจึ๊กไปง่ายๆ ปาดรากมันให้ขาดนั่นเลยค่ะนี่
เรื่องนี้อะไร
นี่ค่ะก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะหาจนหมดทุ่งนี้ค่ะเอาแค่ทุ่งนี้ทุ่งเดียวเนาะ ทุ่งนี้ทุ่งเดียว ดูการหาผักอีไรของเราเราจะหาประมาณนี้เนี่ย
นี่ใช่ไหม
นี่ สองกอเลยนะคะนี่ อันนี้จะเป็นแบบมันแดงแล้วเนาะมันก็จะแก่ ยิ่งแก่ยิ่งอร่อยยิ่งมันค่ะ อันนี้ กอนี้นี่กอนี้อ่อนนี่ นี่ ของอร่อยของแซ่บค่ะของแซ่บแซ่บ ก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ นี่ นี่ นี่ก็อ่อนๆนี่ ดึงออกมาได้เลย นอกนั้นก็สะเดาดินหมดเลย นี่ดูสะเดาดินเนี่ยเห็นไหม สวยนะกินได้เหมือนกันรสชาติเหมือนกันอะไรเหมือนกันเนาะ เนี่ย
แต่เขา
แต่เรานิยม
ไม่กิน
ผักอิไรมากกว่าถ้าเราหาผักอิไรไม่ได้เราถึงจะกินนะคะสะเดาดิน มีเลือกด้วยนะคะ <laughs> ตอนสมัยเด็กๆนี่ ไปหาตกเย็นมาก็ไปละเลิกเรียนมาก็ไปละไปเพื่อที่จะมาหา มาให้ยายแกงให้กินนะนี่นี่นี่มานี่ตา อุ้ย นี่ นี่เอาไปแกงเลียงหรือต้มจิ้มน้ำพริกนะโคตรอร่อยเลยค่ะ ขออภัยที่พูดหยาบคาย ดูพิตตี้นะ <laughs> ดูพิตตี้ใครเห็นพิตตี้มั่งดูเดินสบายใจเฉิบเลยนะเออ
ก็จิ๋ว
นี่ต้นน้อยนะ นี่นี่ต้น เยอะแยะไปหมดเลยต้นตาดีต้องหาต้องนั่งหานะคะถ้าเดินถ้าเดินหาปวดหลังแย่เลย นี่นี่ต้นหนึ่ง นี่
มานี่แล้ว
ถ้าเดินหาเรานะถ้าเดินหาผักอีไรเรา ต้องค่อยๆตอดๆไปนะฮะ ตูดๆไป ไอ้กิตตี้พิตตี้มาแล้วพิตตี้ไม่ได้ตัดขนเลยฮ่าฮ่าชิวชิวชิวฮัชิวฮัชิวนี่ นี่ โอ้เกือบเหยียบเลย นี่ นี่
เยอะแยะมากเลย
โอ้เยอะแยะเลย กอ
เสร็จแล้ว
นี่จ้ะก็ได้ประมาณนี้
อะไรอะ
ต้นอะไรส่องหน่อย ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ
มังคุด
เหมือนธงเทงค่ะ เหมือนต้นธงเทงเหมือนต้นพริกแต่สวยมากเลยค่ะทุกท่านดูดูดูเข้ากล้องเข้ามาใกล้ๆให้เห็นเห็น นี่ใกล้ไปหรือเปล่านี่จ้ะโอ้โหสวยอ่ะดูสิลูกเขาอ่ะเหมือนพริกอ่ะ เหมือนพริกเหมือนธงเทงนะคะ
ถ้าเราจะมาชิมจะตายไหม
อืมไม่รู้สิ
ชิมดิ
เหมือนมะเขือเทศน้อยตายเปล่า รสชาติเป็นไง หน่วยกล้าตายนะ
เดี๋ยว มันทองเทงอะ
เออก็ทงเทงละมั้ง
แต่มันเอาเผ็ดๆหน่อย
มันก็พริกเลย เฮ้ยน่าไปปลูกอ่ะ ไปขุดเอาไปปลูกไป
ๆแต่กินแล้วเป็นสีม่วง
เออลิ้นก็ม่วง
ไหนวะอร่อยอ่ะ
นี่ ต้นอะไรอ่ะแปลกมากเลย สวยด้วยปลูกเอาไว้เป็นประดับก็ปลูกประดับก็แล้วกันนี่เพื่อนๆพอแล้วอย่าไปเด็ดมันสวยดิ
อร่อย จริง
กินอีกอะไอ้กันหน่วยกล้าตายนะเอาใส่ไป
ผ้าขอขออันนึงดิ
เอาอะไร จะกินเหรอ
อร่อย
อ่ะตายนะคลิปนี้จะได้บันทึกกันนะคะว่า <laughs> กินแล้ว <laughs> กินแล้วเป็นไง
อร่อย
รสชาติเป็นไง
แซ่บ
เจ็บ หน่วยกล้าตาย
ไม่เห็นตายเลย
ไม่เห็นตาย แกงเลียงผักอีไลนะคะต้มน้ำเดือดใส่รสดีแล้วก็ใส่พริกแกงนะคะ ใส่พริกแกง นี่พระเอกของเรา ผักอีไลที่เก็บมานะคะปีนี้ นี่ปลาย่างน้อยเดี๋ยวเราจะเอาปลาย่างน้อยใส่ลงไปนะคะนี่ นี่แม่เขาก็ใส่ปลาย่างลงไปแล้ว
ก็ใส่ไปด้วย
ใส่ทั้งไม้เลยนะ
อืม บ่ะ
เดี๋ยวมันหลุดออกจากกันไงต้องใส่ทั้งไม้ ดูดิ
ใส่ลงไปชิมไหม หมดแล้วมีแต่ผักสะเดาดิน นี่ขึ้นทีเดียวเลยเหรอใส่นี่ตรงนี้
ได้มาแล้วค่ะแกงผักอีไลนะคะนี่ค่ะ แกงเลียงผักอีไลฝีมือแม่นะคะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะ